อานิสงส์เมตตา พระภิกษุรูปหนึ่งจำพรรษาอยู่ที่วัดดุสิตารามบางยี่ขันธนบุรี ได้รับนิมนต์ไปสวดมนต์ฉันเช้าที่จังหวัดนครราชสีมา กำหนดเดินทางตอนบ่ายก่อนวันงาน1 วันโดยรถขนส่งสายเหนือและนอนค้างคืนที่นครราชสีมาเช้าก็ไปสวดมนต์ บ่ายวันนั้นท่านเดินทางไปสถานีขนส่งสายเหนือโดยรถแท็กซี่ เมื่อออกจากวัดได้ไม่นานท่านก็เห็นปูนาตัวใหญ่ยืนชูก้ามอยู่กลางถนนข้างหน้า และท่านก็เกิดความเอ็นดูสงสารก็กลัวว่ารถจะทับเอาตายท่านจึงให้คนขับรถ หยุดรถข้างทางแล้วท่านก็ลงไปต้อนปูตัวนั้นให้ลงคูน้ำด้านข้าง แต่ปูก็ไม่ยอมให้ต้อนลงไปง่ายๆกว่าจะต้อนมันลงไปในน้ำได้ก็เล่นเหน็ดเหนื่อยและก็เสียเวลาไปหลายนาที เมื่อเห็นว่าปูอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วท่านก็กลับขึ้นรถแท็กซี่เดินทางต่อไป เมื่อถึงสถานีขนส่งสายเหนือท่านก็ถามพนักงานว่ารถที่จะออกไปนครราชสีมานั้นออกเมื่อไหร่ พนักงานบอกว่ารถไปนครราชสีมาเที่ยวสุดท้ายสำหรับวันนี้เพิ่งจะออกไปสักครู่นี้เอง ท่านถามพนักงานต่อไปว่าจะมีรถอะไรไปได้อีกไหมอาตมาจะต้องไปสวดมนต์ฉันเช้าวันพรุ่งนี้ให้ทันเพราะรับนิมนต์ไว้แล้ว พนักงานก็ตอบว่า ถ้าท่านจะไปก็ต้องไป รถอุดรหนองคายลงปากทางที่จะเข้าเมืองนครราชสีมาแล้วก็ต่อรถอีกทอดหนึ่ง ท่านตกลงตามนั้นเพราะไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านี้ เมื่อรถที่ท่านโดยสารวิ่งมาได้ไม่นานก็เห็นรถโดยสารคันหนึ่งคว่ำอยู่ข้างหน้าด้านข้าง เห็นคนกำลังยกร่างคนบาดเจ็บพารถไปโรงพยาบาลผู้ที่บาดเจ็บแต่เพียงเล็กน้อยก็ได้ยืน เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้แก่ผู้ที่ยืนมุงฟัง ส่วนผู้เสียชีวิตก็ถูกลำเลียงไว้ริมถนน ตำรวจทางหลวงต้องเสียเวลาทำงานหนักจนกว่าจะเสร็จ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ท่านระลึกถึงปูตัวนั้นเกิดความรู้สึกว่าอานิสงส์ของเมตตาช่วยให้ท่านรอดพ้นจากอันตรายเพราะรถคันที่เกิดอุบัติเหตุเป็นคันเดียวกันกับรถที่ท่านมาไม่ทัน จากหนังสือกฏแห่งกรรมของคุณทอเลียงพิบูลเล่ม 4ประเด็นที่ควรจะกล่าวมีดังนี้ 1. การที่พระได้ช่วยชีวิตปูด้วยจิตเมตตานั้นเป็นกรรมดี กรรมดีนี้ได้ส่งผลตอบสนองในทันทีทันใดจัดเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม 2. การช่วยชีวิตสัตว์ตัวเล็กๆอย่างปูดูไม่น่าจะเป็นความดีมากมายอะไร แต่การที่ต้องเสียเวลาต้อนอยู่นานจนเหนื่อยจึงสำเร็จแสดงให้เห็นเจตนาที่ดีอันแรงกล้า เมื่อเจตนามีกำลังแรงกล้าจึงเป็นกรรมดีที่มีผลมากและให้ผลทันตาเห็น